บ้านหนองผักแซว เอ่อ ทำความสัญจร นะครับเจอกัน ครับพี่น้องทั้งหลายญาติสามารถที่เราดูนะครับว่าเรามีโอกาส ได้สร้างสะสมบุญบารมี
โอ้
ในวันนี้ก็เป็นสายที่เจ็ด
เครื่องเสียงใหม่บ้าน
เป็นวันที่สอง แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงคนก็บ่เข้าใจ บอกพวกครั้งนี้ว่าเข้าใจเนี่ยที่จริงมันจะเป็นวัดหนองว่าพุทธานามศรีเป็นสายที่เจ็ด แต่มาเปลี่ยนไปเป็นสายที่เจ็ด วัด วิทยา วัดวิทยาพลหรือสุทธาวาสจะเป็นวันที่สิบสาม คนเข้าใจผิดคนเลยมาเกินเดือนก็เลยได้สี่หมื่นกว่า นี่แหละครับพี่น้องเฮา เออ เออโคกน้ำเกี้ยงเนี่ยมาแล้วโคกน้ำเกี้ยงเขาก็สูงกันได้เบิดเนี่ย รอรอนี่โคกน้ำเกี้ยงนี่เอออันนี้คุณยายมั่งนี่แหละแม่คนสวยนี่ คนโอ้ยมีแต่คุณมาหอดสอสอสิลงทุนมาเนาะ เออ นี่โคกน้ำเกี้ยงนี่แต่เก่านี่มันล้านเลยเนาะล้านแปดเลยเนาะ เออผู้เฒ่านี่สุดยอดเลย แต่ว่าพอท่านเฒ่าปีมันสิเฒ่าไปนาอีกก็นั่นว่าเลยตัว แปดร้อยยี่สิบเก้าบาทนั่นโอ้ เออวัดป่าโคกน้ำเกี้ยง หน่วยบ้านซีเทียบนนอกกันแปดร้อยบาทนี่เออคณะวัดป่าโคกน้ำเกี้ยงแปดร้อยยี่สิบเก้าบาท สาธุเออสาธุเอาเนี่ยละใกล้ๆหลวงพ่อโสนี่ละ เออ โอ้ย หากาแฟ ห่อนๆมากินได้แล้วว่า เออ ก็มีว่ากาแฟห่อนๆ นี่นี่แหละครับพี่น้องเฮามาวัดโคกน้ำเกี้ยงนี่โอ้มาแห้งเด้วัดแรกแต่เก่าๆนี่ล่ะวัดนี้ก็ได้มาแปดร้อยยี่สิบเอ็ดว่าเพิ่นว่าอ๋อโถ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 โอ้ เออคุณนายเพิ่นวัดป่าศรีสว่าง สามพัน บาทเอาอีแม่เฮา สามพัน บาทอนุโมทนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองผู้เอามาขอให้อายุมั่นขวัญยืน ทำงานราชการขอให้ได้สองพันสุปีเด้อหัวหน้าเอ้ยจะแม่นงามแม่นสวยจะแม่นรวยแม่นอ่อนซ่อนแห้ง เออเป็นเศรษฐีบุญผู้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวยึดมั่นเอออย่าจนก็แล้วกันเนาะขอให้มีเงินไหลนองทองไหลมาไปข้างหน้ามีคนใส่เรือไปข้างหลังมีคนใส่สาสองปากน้ำเป็นคุณแทนน้ำเงินทองหลั่งไหลมาขึ้นน้ำตาไหลมาเลยไหลเข้าสู่พระสงฆ์อีแม่ผู้ขาอยู่สุขดีเย็นเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้าน บ่ล้านก็จะสองแสนใส่กระเป๋าเงินนางใส่สันใส่สายถูกไว้มากก็ได้ท่านหมดละร้อยสองร้อยก็ดีใจแล้วเนาะแม่เนาะ โอ้โหมาอีกแล้ว ยอด พี่น้องเขายอดว่าท่านเป็นทางการได้ สองหมื่นสามพัน สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเด้อ เออ ยังขาดอยู่ สี่หมื่นหมดแล้วเนาะ ยังสี่พ่อหกเจ็ดหมื่น เอารอจักหน่อย เอ๊ะคือเป็นเราต้องแต่งสิเนาะ เพราะว่ามันเป็นบุญตัวพี่น้อง พระเจ้าห่อกระต้มสรุปแล้วก็ต้องว่าหลงตอกหลงทางดอกห่อกระต้มมืออื่นนี่จะเป็นบุญข้าวสาก เออก็ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเลยบ่มีหลงเพราะว่าไปวัดใดสายใดพอพระสงฆ์ก็ประกาศอยู่จนบาบบับอยู่จนฮอดมื้อนี้ เออกับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ คำว่าหลงนี่หลงยากอยู่แล้วเพราะว่ามื้อนี้ห่อกระต้มตัวมื้ออื่นบุญข้าวสากคนละคนก็ก็ตอกแตก อีสานบ้านเฮาห่อกระต้มน้อยกระต้มใหญ่ ปิ้งปูปิ้งปลาพูดแล้วสิธรรมดาบ่ปลาคอใหญ่ปลาดุกใหญ่ขึ้นห้านบ่มื้อนี้ เออมื้ออื่นนี่ก็ทางวัดบ้านเฮาก็ ห้าโมงตีฆ้องตึมๆเอาข้าวสากไปใส่หน้าแล้วบาดนี้ เออที่กระปูบักหอยขึ้นมากินเซ้ยเลยอยู่ขั้นแท้ เออมื้ออื่นบุญข้าวสากเด้อพี่น้องเด้อ อีกบ่โดนได้รอบรุ่นกับบุญออกพรรษาได้บาดนี้กฐินได้บาดนี้ ครับบุญใหญ่มืออื่น เออบุญใหญ่มืออื่น
มาเหมือนแล้วของขน้อย
ครับพี่น้องเฮาช่วงนี้ก็ โอ้โห
ยังอยู่นะ
นี่ผู้หลงของกันคือผมเออสรุปแล้ว
ของห้องไป
สิทธาจารย์หลวงปู่โควิดวัดพุทธคำเพิ่นว่าบ่ได้มาว่าซั่นวัดเพิ่น ติดภารกิจมีสายทางอื่นมาคารวะ
สายทางอื่นมาคารวะ
แต่ว่า
สายวัดวัดก็มาแล้วมาแล้วมากัน
แต่ก็ยังมีหลวงพ่อพระครูวรกิจธรรมโกศล รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครเป็นผู้พานำทีม ครูบาอาจารย์ภิกษุสามเณรร่วมกันญาติโยม ได้มากราบมาไหว้ครูบาอาจารย์สายจังหวัดสกลสายสกลเต่างอย วัดที่เฮาสิไปกับวัดที่สามคือวัดท่าวังหิน เฮาจะไปครับ วัดท่าวังหิน
วัดท่าวัด บ้านคำคา
วัดที่สามวัดท่าบางหิน
บอกเรื่องแล้วบอกนี่เลยใกล้สุดนี่
วัดคารวะพระอาจารย์สาย
ไปโรงงานน้ำตาลเขา
ไปน้ำกัน ไปน้ำกัน
เออ
ไปกระถางตุโลนทางน้ำตาลไป
นะเบิ่งกันนะ
โรงงานน้ำตาลนี่
ผู้ใดบ่เคยไป
โรงงานน้ำตาล
โรงงานน้ำตาลตรงเลย
ก็เบิ่งหมู่ละ บางที่ก็หลงไปเด้
โรงงานน้ำตาลอยู่ทั้งหัวผม
เออนั่นล่ะ
บางท่านผู้ไปข้างหน้า
ทั้งเรือไส้
เออก็ตรงไป
เอ่อผ้าหมู่หลงก็มี
เออ
ท่านก็สั่นไปพูดเรื่องพวกมากเลย
เห็นแต่หมู่พาไปก็นำก้นเข้าไปผ้าหมู่หลง
เออเออ
งานแล้ว
เออ
ผู้ผู้ใดเคยมาแล้วก็เพิ่นว่าให้ไป
แม่นเลย
ก็สั่นไว้ง้อหนาวเรา
ไปสี่แยก
แม่นอยู่
ทางวิทยาลัยครูสี่แยกนี้ตรงไปว่าซั่น
นับคนกันไปผู้ใดบ่ไปบ่เป็น
ตรงไปตรงไปทางสนามบินทางนครพนมแหม
หน้าว่า
เออ
มันจะมีทางเลี้ยวอยู่หม่องโค้งๆกันจังหวัดนี่ยังไงอยู่หันเคยไปอยู่ปีกายนี่ก็ได้เป็นทางตรงไป เลี้ยวหันละ อ้าวยอดได้มาละเด้อ
เออ
ยอดจตุปัจจัยที่เฮามากราบคารวะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวง พ่อเจ้าคณะจังหวัด
บอก มนต์เพิ่นที่ละ
ยอดจตุปัจจัย
มนต์เพิ่นที่
สองหมื่น หกพัน สองร้อยสี่สิบบาท สาธุ แต่มนต์เพิ่นละเด้ แต่เรียกข้าไปนิมนต์เพิ่นแล้วเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่ง
เออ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 
ท่านเท่าใดก็ได้บ่ได้จำกัด ท่านเท่าใดก็เป็นบุญเบิดด้วยจิตใจใสศรัทธา บ่ได้ว่ากันเรื่องท่านมีหน่อยท่านหน่อยมีหลายท่านหลาย ผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งมี ผู้ ผู้ให้คือผู้มั่งมีเพิ่นว่าผู้รับคือผู้โชคดี นิมนต์เด้อพ่อแม่ออกผู้ทำภารกิจอยู่ทางเบื้องนอก สุขภาพบ่ค่อยดีปานใดทำโตทำงานก็บ่ค่อยได้
เออ
ฉะนั้นเราต้องรักษาสุขภาพร่างกายเพิ่น
เออ เออพี่พี่พี่ พี่ พี่พี่
คารวะสองเทียเด้อแม่ออกอันแรกให้คารวะครั้งแรกก็คือกราบคารวะรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทตฺโต
พี่ผม พี่ เอาพี่เอาพี่
เสร็จแล้วก็กราบคารวะหลวงพ่อ
เอานิมนต์เพิ่นน่ะ
กราบ
เอา คือประกาศป้องกัน เอ้ยไอ้เพิ่นนั่งสักวันก็บ่เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ว่าเพิ่นสิไปกราบพี่ก่อน อ่า เอา
กราบไปแม่ เดี๋ยวสิมาคารวะปู่มั่นก่อนเนาะ
เอาก้อนมูลไปเพิ่น
เออนะเดี๋ยวสิกราบไปวันนี้
อ่าพี่ก้อนไปยัง
ยังกราบไปไหมพ่อเรา เออนะ เออ กราบคารวะรูปเหมือนหลวงปู่มั่นก่อนมาเนี่ย
ต่อไปจะให้หลวงพ่อวรธีธรรมโกศลเป็นผู้กล่าวนำกราบคารวะ รูปเหมือนของหลวงปู่มั่นภูริทตโต พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วกราบ
กราบ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมกรังกโรมะเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
มหาเทเว
ปมาเทนะ วารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน ภันเต มหาเทเวปมาเทนะ วารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน ภันเต มหาเทเวปมาเทนะ วารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน ภันเต
กรรมอันใดคณะสงฆ์ได้ประมาทพลาดพลั้ง ในองค์หลวงปู่กรรมนั้นจงเป็นอโหสิกรรมไป พร้อมด้วยทายกทายิกา เพราะฉะนั้นบุญกุศลใดที่หลวงปู่ได้บำเพ็ญมาแล้ว คณะสงฆ์ลูกหลานทายกทายิกา ขอพึ่งใบบุญของบุญบารมีธรรมของหลวงปู่ ให้มีความสุข ความเจริญ ปราศจากโรคาพาธทั้งปวง โดยสวัสดีโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ หมอนก็ยังกราบ อ่า อ่า พร้อมแล้วพร้อมแล้วกราบ
อ่าต่อ
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกมังกโรมาเส
อ่าหมอบลง อะหังภันเต อิเม มิตา
มา
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะเตโห ตวาปชาโสภาสติโสธัมโมตังปชาเสติ อัพภามุตโตวจันทิมายัสสะธัมมังปะทังวานังปุสเรปติติ โสธัมโมตังปภาเสติอัพภามุตโตวจันทิมา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
เออประกาศ
เออวัดต่อไปวัดท่าวังหินเด้อ
เออ
วัดท่าวังหิน
ครับก็ ขอกราบ ขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาญาติโยม ทุกทุกวัดนะครับทุกทุกอำเภอ ที่มาร่วมกัน กล่าวคำทำกิจกรรมหรือทำคารวะพระเดชพระคุณ ในวันนี้ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเด้อ เดินทางใกล้ทางไกลขอให้ปลอดภัยทุกคน ถึงที่หมายทางใกล้และไกลด้วยความปลอดภัยกันทุกคนเด้อค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคน ที่เจ็บที่ไข้ก็ขอให้หายที่สบายอยู่แล้วก็ให้สบายยิ่งๆขึ้นไป มีแต่ความสุขความเจริญกัน ทุกท่านทุกคนด้วยพลานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนณบัดนี้และจะบำเพ็ญต่อไปอีกนะก็ขอเป็น พละเดชะเป็นพลวปัจจัยแด่ทุกท่านให้ประสบความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญขอบคุณมากครับ
มาหลายอยู่คุณลงลงน้ำ ไป แต่ว่าเดี๋ยวย่านนั่นอยู่ จะได้ไปรับปูแอนก่อน
นั่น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  บอกก้อนขาดอีกแล้ว
โอ้ย รถพอดี เมื่อนั้นเนื้อเนี่ยหลวงพ่อประกายไม่รู้ผู้ใดแนวมือไหนวะ เขาคำมันนะ รถพอดีแล้ว
คำของคนนี้ป่าตัว เออ เออ
ห่วย
ฝนกระตกเนี่ย
เออ อยู่ออก
เออ
กี่โมงจะอยู่ ที่เว้ยมันจะไปห่วย
โอ้บ่เห็นหูเหี้ย
อืม